นอกจากเจ้าเต่าแล้ว มีใครอีกหรือไม่ ที่ถามเราเทียบไต
ขอเดชะ กระหม่อมฉันออกโรงราชตรงราง มีข้อสงสัยที่จะถามพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
อย่าถามบ้า
ออกหลวง เมื่อสิ้นบุญเสด็จพ่อในครั้งนี้ ข้าคงไม่เหลือใครแล้ว ที่จะคอยปรึกษา ให้คำแนะนำดีๆกับข้าได้ นอกจากท่าน เอาเถิด อยากรู้เรื่องอะไร อยากถามอะไรเกี่ยวกับเราเทียบไต เราอนุญาตเชิญ
ขอเดชะ
อย่าถามบ้า
ผมฉันอยากจะรู้ว่า สร้อยพระสอล็อกเก็ต ที่พระองค์ท่านได้สวมใส่อยู่
ใครวะ
พระองค์ท่านได้มาจากไหนหรือพระยะค่ะ
ที่เป็นสร้อยเส้นนี้ เสด็จพ่อสันตาเคยบอกเอาไว้ ว่าติดตัวข้าพเจ้าเทพไต มาตั้งแต่เยาว์ชนสา
ติดตัวมาตั้งแต่ยังเยาว์
ทำไม เจ้าสงสัยอะไรอยากรู้อะไร
ใช่ ขอเดชะ พระองค์ท่านไม่ใช่ลูกของพระองค์ท่านสันตะ แต่เป็นลูกของกระหม่อมฉันออกหลวง เพราะกระหม่อมฉันจำได้ พ่อคือลูกพ่อจริงๆลูก
ไอ้เต่ามันรู้แต่มันพูดไม่ได้ครับพี่น้อง
ไอ้ป้าพ่อย
เป็นอะไร
มึงรู้ตัวหรือเปล่า พูดอะไรออกมา ไฟสูงจนเกินศักดิ์ ที่จะหักกิ่งโพมารองนั่ง โดยเอากูเทพไปเครื่องมือ ที่ทำให้มึงนั้น ได้เป็นใหญ่เป็นโต ในภายภาคหน้าแห่งสันตานครแห่งนี้ ไอ้ออกหลวง สิ้นบุญเสด็จพ่อยังไม่ทันไร มึงก็ออกไล่กูเห็นซะแล้ว กูเสียใจกับเสด็จพ่อกู ที่ไว้เนื้อเชื่อใจมึงตลอด ออกหลวง สำคัญตัวผิดไปแล้ว
องค์ท่าน
ขุนตาล รับคำสั่ง แล้วปฏิบัติตาม จับไว้ปากห้อย ไอ้ออกหลวง ไปตัดหัว
ไม่เป็นอะไรขึ้นมาได้ไง
นำตัวไป
ทหารไปไหนหมดวะ
เต่า ไอ้เต่า ยกมืออีกแล้วมานี่สิ หน้าสิวหน้าขวานไม่เรื่องอะไรอีก
คือ
เพื่ออะไร
หม่อมฉันอยากจะประวิงเวลาการประหารชีวิตของออกหลวงพระเจ้าค่ะ
ไอ้เต่า มึงพูดแบบนี้ชลอยว่ามึงเชื่อว่าเอาเลยพ่อกู
พระเจ้าค่ะ
มึงเชื่อมาได้ยังไงเพราะอะไร
เพราะว่า
เพราะอะไรวะเพราะอะไรเพราะอะไร
หม่อมฉันเป็นคนรักเด็ก ไอ้เต้า
รักอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย
มึงพูดอะไร
ไอ้เต่า
ไอ้เต่า
อะไร
มึงพูดอะไรกูได้ยินเต็มสองหูกูเลย
ใจเย็นก่อน
อะไร
ฮะ
ฮะ
มึงพูดเหรอว่ามึงเป็นคนรักเด็กอะฮะ
ไอ้บ้า หูไม่ดี กูบอกว่ากูอะรักเหล็ก
ใจเย็นก่อน
ไอ้เต่ามึงนี่ หน้าไม่อายจริงเลยมึงพูดอยู่ว่ามึงรักเด็ก
เหล็ก
เด็ก
เหล็ก
เด็ก
เหล็ก
เอาเหล็กก็เหล็ก
เด็กก็เด็ก
โอ้โห ยังใจเย็นใจเย็นก่อนอย่าไปทำอะไรมัน เฮ้ย คำมั่วเลย มึงหาอะไรอ่ะ
ดูว่าโตยัง
นี่สรรหามาพูด ไอ้เต่า ไม่กลัวความตายได้ไงวะ
พระองค์ท่านผมจะไม่กลัวหรอกเพราะว่าพระองค์ท่านมีพยานพระเจ้าค่ะ
มีพยานยืนยัน
ใช่
ว่าออกหลวงเป็นพ่อกูจริงๆมึงมั่นใจนะ
พระเจ้าค่ะ มั่นใจ
เอาได้ กูจะให้โอกาสมึงสองคน เป็นครั้งสุดท้าย ถ้ามีพยานหลักฐานมายืนยันว่าออกหลวงเป็นพ่อกูจริงแล้วก็3 โมงเช้าให้นำมาเข้าเฝ้ากูที่หน้าท้องพระโรง แต่ถ้า3 โมง มึงยังมาไม่ถึง กูตัดหัวออกหลวงแน่
รักษาเนื้อตัวให้ดีเถิด ข้าจะนำคนมาช่วยเจ้า
เมื่อสิ้นเสียง คำสั่ง มนตราต้องนั่ง ร้องไห้
เต่าเป็นไร
สายสร้อยที่คอ
เป็นไร
พ่อจำได้ แต่ลูกกลับไม่ รับเรื่อง เพียงเอ่ยคำว่าลูกกลับถูกเขาได้ ขอลูกเทพไตร เจ้าเครื่อง
กลับไปเถอะ
ไอ้เต่า